สวัสดีค่ะวันนี้ผมจะพามา ล้างอันนี้นะครับทุกคนล้างน้ำล้างขอบสระครับทุกคน ขอบสระ ครับ ที่จากบ้านเลยครับทุกคน ผมด้าน ด้านท้าย ครับ โอเคนะครับ โอเคครับล้าง ล้างขอบสระนะครับสะอาด ตรงนี้มีโทรศัพท์ก็ล้างนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องล้างครับ ตรงนี้ล้างนะครับทุกคน ล้างนะครับล้างสระนะครับ ล้างขอบตรงนี้นะครับ ล้างขอบตรงนี้นะทุกคน ล้างขอบ ขอบสระ นี่นะครับ ตอนนี้ครับไม่ต้องล้างนะครับทุกคนสะอาดแล้ว มีรอยแค่นี้เดียว ต้องเอาหนวดเราครับมามาถูนะครับ เปียก ขอบล้างขอบสระครับทุกคน โอเคนะครับ สะอาดครับ โอเคนะครับ แล้วก็ล้าง แล้วก็ไป เอาน้ำที่นะครับ ตรงนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับวิธีการรักษาก็แค่นี้นะครับทุกคนวิธีการรักษานะครับให้มันสะอาดนะทุกคน ดูซิว่ามันจะสะอาดผิวขึ้นไหม นะทุกคน ล้างสระนะครับทุกคน